รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ครับวันนี้ก็จะมาอยู่ในเกมฟุตบอลสองพันยี่สิบสามนะครับ
โอเคครับวันนี้ เราก็จะมาอยู่กันในนั่นครับเราอยู่ในเกม football สองพันยี่สิบสามกันนะผม
วันนี้ผมก็จะมาเล่น
โอเคเราก็ก็จะมาแข่งแมตช์กระชับมิตรกันนะครับผม โอเคเรากำลังเลือกทีมอยู่นะครับผมว่าจะเลือกทีมอะไรดี โอเคเราประเทศไทยปะทะเอ่อ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ <laughs> ผมขอเปลี่ยนดีกว่า เป็นอยุธยา โอเคมาอยุธยาจะแข่งครับ อืม โอเค อยุธยาจะแข่งครับ อยุธยา
มา
อยุธยาจะแข่งกับ
โอเคครับ
จะแข่งกับแมนยูนะครับผมโอเคผีแดง
ยาแข่งครับ
โอเคมา
แมน ยูนะครับผม
โอเคครับ
เตอร์ ความยากก็เป็น
ความยากก็เป็นระดับสี่นะครับนี่จะเสื้อมาเราก็จะจัดทีมไว้นะครับผม โอเค โอเค เราจอมฉุนเทนะครับผม ใช้ทาวิสุ สุองค์ครับ <laughs> ชื่อแปลก โอเคโอเคเอาจัดตัวผิดครับ โอเค ใส่แทนไปเข็มพง
กันครับทั้งสองทีมเล่นเพื่อชนะมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไป
โอเคเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับจังหวะนี้ มา
จะเริ่มแล้วครับ
อันนี้โปรเซก
นั่น
ซิมอนเดีย
มา
มาลาคาไม
จังหวะนี้ทำได้ดี
ชิมวิเล็กซ่าโอ้โหอ่านไม่ออกครับ
ครับ
ต้องคี
ลงไป
ต้องคี
โอเค
ขีวิเทพศาสตร์ครับเอาละครับโปรเซกโปรเซกยิงโอ้โหดีอาร์เซฟได้
โอ้โห
ยากมาก
โอ้โห
มันคือโอนาน่ามา
สุดยอดครับ หลวงพี่เด
ผมเป็นหลวงพ่อครับอ่ะ ยังไม่ได้เกิดละ
วัดแมนเชสเตอร์ โอเคเปิดไปครับผม เปิดไป อ่าปูเสกแยกก่อนกับคาเซเนฟ
จังหวะนี้แทงทะลุได้สวยมากครับ
คาเซมิโร่ โอเคแรดฟอร์ด
แพ้ตัวไปรุ่น
แรดฟอร์ดจากวันนี้ส่งให้อีริกเซนโอ้โหยิงข้ามคาน
เป็นลูกตั้งเตะจากประตู
เกือบแล้ว
ไปครับ โอ้โหจังหวะนี้
จ่ายสั้น
โอเคมา เดี๋ยวส่งไปให้
ทองชีครับ
ต้องต้องขี่ครับ
จ่ายสั้นๆ
ขิมพง
จ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
ซิมันเดีย โอ้
จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
ชื่ออะไร วะ โอเคครับพรพรใส
จ่ายสั้นๆ
ซิมันเดีย ขิมพง คาเดมิเล็กสัก โอเคจังหวะนี้ อีเท็กซี่ลงมาโอ้โหชมชน
จ่ายสั้นๆ
ป้องกันไม่ได้ครับผมโอ้โห เดี๋ยววันนี้ต้องต้องขี่ครับ
Muchas gracias, afición.
เขียนพวก
Este es para vosotros.
เริ่มสักจังหวะนี้เปิดไป ไม่แค่เซฟได้โอ้โห
ยิงนำไปหนึ่งศูนย์โอ้โห
โเสกยิงได้ครับ นำแล้วครับหนึ่งศูนย์
ประตูนี้ถือประตูคึกคักกว่าเดิมครับ
เกมมาครับ นักเตะไทย
เสียงแหบเสียงวันนี้เสียงไม่ค่อยดีฮะ
วีอาร์เอส
วันนี้ญาติไอ วันนี้ฮะซ้ำสวยมากครับดีอายืนทำอะไรไม่รู้ครับ
เทียรี่ จ่ายสั้นๆ
สี่
โอเคแรดฟอร์ด แรดฟอร์ด
มาใครมา
แรดฟอร์ดโอเคแรดฟอร์ดโอ้โหสับไปได้หนึ่งคน
ใส่ มามีใจกันว่า
มาคามาครับ ช้อนนิวสันส่งโอ้โหส่งพลาดเจ้าเนี่ยโอ้โหซาบิเซอร์
Whoa, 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 hey, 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 hey.
ซาบิเซอร์ มาแล้วครับซาบิ เซอร์โอ้โหโอ้โอ้ยเอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้โห
ครับ ยิงแบบนี้ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์ป้องกันแน่นอนครับ
ซาบิเซอร์
เทียรี่อีกครั้ง
มาจากผาเย็นเองนะจีนดี เสก
จ่ายสั้นๆ
มันมามันมานานแล้วมันมา
จ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
บอกมา
โอ้ครับ นาคมาย
โหทำ
ทองขีขอเรียก
จังหวะนี้ทำได้ดี
ขอขออนุญาตเรียกว่าทองขีนะครับนักเตะวันนี้
เซ่ ไม่ใช่ตะวิน
นี่เป็นก็ขออภัยด้วยนะครับซาบิเซอร์ พีซาบิเซอร์อีกเส้นยังไม่ได้ โอ้โห จ่ายพลาด
จ่ายสั้นๆ
โอเคซาบิเซอร์ ซานโช ซานโชซานโชวิ่งมา ไปแกครับซาบิเซอร์
Oh, hell no, man.
โอ้โหซาบิเซอร์
What the fuck, man?
ไม่เอาอีกแล้วโอ้โห
Get your ass on.
จะรู้เลยครับ
My.
จะร้องไห้
เทียรี่
อืม ไม่ใจ
จังหวะนี้ทำได้ดี
ขีบบอลใส่ครับซิมันเดีย บนเสครับ ซาบิเซอร์อีกเส้นไดฟอร์ด
จ่ายสั้นๆ
ไดฟอร์ดไปไงครับไดฟอร์ดเอาไงโอเคยังไม่ได้ครับ
อีกมา
โอเค
ใจ
บอลใส่
จังหวะนี้แทงทะลุได้สวยมากครับ
เอ ชาวิลเลียมสุก นิวสัน นิวสัน
ไหนของไป
นิวสันกำลังจะเปิดไป ให้บอลใส่โอ้โหเดเคอาร์ไม่เซฟได้อีกแล้ว
โอ้นี่คือโอกาสทองนะครับ
โอ้โห แล้วท่อนวิ่งมาทันครับไปซ้ำไม่ทัน
วิ่งวิ่งลง
มาเลเซีย
หมดเวลาครึ่งแรกหวังว่าครึ่งหลังจะ
อันนั้นเป็นมาเลเซียนะครับ
ได้
เป็นเกมที่สนุกครับ
โอเคจบครึ่งแรกครับ น้องไปหนึ่งสอง
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกองหน้าเอา
เริ่มการแข่งขันครึ่งหลัง
ไปสุ โอเคใช้แผนห้าสองสามแล้วกันครับ
เราตรงนี้อยู่
แรดฟอร์ด โอเคแรดฟอร์ดบุกมา แรดฟอร์ดเอาบุกเดียวครับจังหวะนี้แรดฟอร์ด
โอ้เป็นลิ
แรดฟอร์ดบูโน่เฟอร์นันเดสบูโน่เฟอร์นันเอาไว้
จ่ายสั้นๆ
เฟอร์นันเอาไว้
จ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
โอเค กองหน้าที่ไม่ได้
เสีย
ซิมันเดีย บุนเสกครับจังหวะนี้มาแล้วครับ
จังหวะนี้ทำได้ดี
มาแล้วครับบุนเสก บุนเสกโอ้โหส่งไม่ได้ครับติด บอลใส่ครับ
จังหวะนี้แทงทะลุได้สวยมากครับ
โอเคอีริกเซน จังหวะนี้แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดแรดฟอร์ด ดีนะสกัดไม่ทัน และมันเปิดพลาดครับบูโน่เฟอร์นันเดส
นี้ทำได้ดี
แรดฟอร์ดคาเซมิโร่
จ่ายสั้นๆ
ลินเดเลิฟ โอเคคา
ผมดูนี่พอแล้ว
เซมิโร่ครับ ดาวตันใครวะ
ใบเหลืองครับ
มาแล้วครับแรดฟอร์ด
พูด
จังหวะนี้โอ้โหจุดโทษครับ มาแล้วครับจุดโทษ
เอ้า
อาร์บิเซอร์โอ้โห ผิดกฎฟิสิกส์อย่างร้ายแรงครับอืมแล้วเซเวเซอร์โอเค ล้ำหน้านะครับผม
จ่ายสั้นๆ
ยังครับยังยังยัง มิสุนะครับ ขี่ไม่เรียมศักดิ์นะครับผม
อะไรที่ คนอีก
เรียมศักดิ์ยังเอาอยู่ นิวสั้นครับนิวสั้น
จ่ายสั้นๆ
เกมไม่เรียมสุนะครับจังหวะนี้ มานะครับ
โอ้โห
เกมไม่เรียมสุครับ
คือ
มาครับ มาแล้วครับพอเสก พอเสกลินเดิมครับบูโน่เฟอร์นันเดส
จ่ายสั้นๆ
บูโน่เฟอร์นันเดสส่งมาให้คาเซมิโร่นะครับผม
จ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
อืม
โอ้โหแล้วเขามาแย่งมาได้ครับจังหวะนี้เปิดหน้าไปโอ้โหเปิดหน้าบ้านนะครับผม
น้อง
โอเค
จ่ายทะลุ
เช่นบุกมาบูโน่เฟอร์นันเดส บูโน่เฟอร์นันเดสส่งให้คาเซมิโร่โอเคคาเซมิโร่ส่งพลาด
โลกคือ
โปเซอิน
จังหวะนี้ทำได้ดี
อินเลี้ยงได้นะครับผม โอเคโปเซนะครับ
มาเซีย ชอ
ซิมอนเดียครับ อ่าครับนิวสันครับ
สีนี้
จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
โอเค
คุณโดน
ชาบิสุนะครับผม มาแล้วครับมาคัดแรดฟอร์ด
นะครับ เริ่มไปเอาไป
จ่ายสั้น
พลาดอีกแล้ว
เกม
โอเคครับซิมอนเดีย
ชาบิเซอร์ชาบิเซอร์
โอเค ซาบิเซอร์เอาไปเกมครับ แฮตทริกครับซาบิเซอร์ โอ้โห โอ้แล้วครับสามหนึ่ง
เคลียร์ลูกอีกครั้ง
เปลี่ยนกองหน้านะครับโปรเซเป็น
ทันนะฮะ
สิทธุนะครับ
ชาบิเซอร์นี่เอา
โอ้โหแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ครับเกมยังไม่ตาย
จ้าใจเย็นนะครับ
โอเคครับตอนพิสุครับ
จ่ายสั้นๆ
แรดฟอร์ดบุกมาบุกเดียวครับแรดฟอร์ด ราคาไม้
จ่ายสั้นๆ
เนลสัน
จ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
โอเซโอ้โหจะหมดเวลาแล้ว โอเคซาบิเซอร์ มานะครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
อีกสองนาที ไม่ทันนะครับผม โอเคโมเสก โอ้โหจบไปครับผม
ทีมที่ชนะได้ยังครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับ
จังหวะนี้
โอ้โห
อืม โอ้โห นำได้แล้วแท้ๆครับ
ไปนะ
เราทำไม่มากเลยนะ
ดูนะครับ
ถ้าเกิด ประตู นั่นเราได้นะครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย